คืนนี้มีหมอลำที่บ้านเสียวเราต้องไปดูซะหน่อย เอ็งต้องไปดูเฉยๆนะห้ามเต้นลอดตีนนะอโพนขอร้องละขี้เกียจวิ่ง
เออข้านัดน้องมาคินไว้ข้าจะไม่เต้นข้าจะอยู่เฉยๆว่าแต่เองให้เงินข้ายืมด้วยนะเว้ยข้าไม่มีเงินซื้อลูกชิ้นให้น้องมาชิ้นกินว่ะ
เออเออลำบากข้าทุกทีเลยว่ะไอ้นี่ นัดสาวมาเที่ยวดันไม่มีเงินซื้อให้สาวกินโถไอ้อนาถา
อ้าวจอดทำไมวะมิด
นี่เราต้องผ่านหน้าวัดจริงๆเหรอวะเนี่ยทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้วะ ก่อนจะถึงบ้านเสียวเราต้องผ่านบ้านโคกสะเดยก่อนทำไมมันมืดอย่างนี้วะ
ไปเถอะนะไม่มีอะไรหรอกอย่าปอดแหกความมืดทำให้จิตเราปรุงแต่งไปเรื่อยรีบๆไปเดี๋ยวน้องมาคินรอนาน เฮ้ยเฮ้ยจอดแป๊บหนึ่งว่าเมียปวดเยี่ยวว่ะไม่ไหวแล้ว
โถ่ไอ้บ้าแล้วมาปวดอะไรตอนนี้วะตอนอยู่ทุ่งนาทำไมไม่ปวด
ก็มันปวดตอนนี้จะให้ทำยังไงวะขอเวลานอกแป๊บหนึ่ง ฟังเสียงบีเม็ดยังกระทอฉีดน้ำลูกดับเพลิงบ่งบอกถึงขนาด
ลีลาอยู่นั่นแหละไอ้บ้าคนยิ่งเสียวๆอยู่
เออเออเยี่ยวสุดแล้วไอ้ปอดแหกเฮ้ย